พ่อไม่ให้ซิ่ง
สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวยุทธนะครับคนรักธรรมชาติวันนี้บ่าวยุทธพามาที่รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทหรือว่าคาเฟ่เครื่องบินที่สว่างแดนดินนะครับวันนี้พาน้องนับตังนะครับมานะครับขี่จักรยานนะครับ เลาะเที่ยวนะครับ
กันละบูบู
อ่า <laughs> คาเฟ่นะครับเรือเครื่องบินเนาะที่สว่างแดนดินบรรยากาศได้ดูบรรยากาศนะ วันนี้นะครับพ่อน้องตังก็นะพาขับรถ นะชมวิวนะครับ
กันละบูบู
นะ บรรยากาศสวยมากนะครับบรรยากาศสวยมากเลยนะครับช้าๆเนาะนะครับดูบรรยากาศ ท่านไหนที่อยากพาลูกพาหลานนะมาเที่ยวเนาะที่จังหวัดสกลนครสว่างแดนดินเนาะก็แวะมาได้เลยนะ ถือว่าโอเคนะอาหารอร่อยนะนะครับกาแฟก็อร่อยที่สำคัญเลยเรามีไปนั่งดื่มบนเครื่องบินมีซูชิอร่อยๆทาน
ซูชิ
นะครับที่สำคัญด้วยแล้วก็มี รถไฟฟ้าให้เราปั่นเล่นด้วยนะนะครับ อยู่ใกล้ๆกันก็จะมีที่ให้อาหารสัตว์ประมาณสัก สองถึงสาม กิโลเนาะ ก็จะเป็นที่ให้อาหารสัตว์นะก็มีทั้งนกกระจอกเทศ นะครับมีทั้งปลา มีทั้งนะครับ
ก็จะแซงแล้วไปเร็ว
กระต่ายเต่า อ่ะ
จะแซงแล้ว
ลงมาลงมาลงมานะครับ ท่านไหนยังไม่เคยมานะก็มาได้เลยเนาะนะครับ เดี๋ยวพอนับตังจะถ่ายให้ดูเนาะบรรยากาศเนาะบรรยากาศนะครับ
ก็ถ่าย
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
ก็ไล่ถึงหนึ่งล้านซับ
ครับ บรรยากาศนะแวะมานะครับ ชิลๆสบายๆนะฮะสไตล์วันหยุดกับพ่อน้องนับตังเนาะนะครับ กับช่องบ่าวยุทธนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นนะครับ ไร่นานะไร่นาเนาะนะครับบรรยากาศก็ นะด้านหลังด้านหน้าเห็นไหมครับจะเห็นรูปเครื่องบินเนาะนะครับคาเฟ่เครื่องบิน นะครับดีกันครับให้ อาหารสัตว์ นะครับหรือว่าให้อาหารนกกระจอกเทศมีกวางเนาะนะครับมีไก่มีเต่ามีแพะมีแกะนะครับมีปลาแล้วก็มีนกหลายชนิดนะอีกัวน่า
มี
มีเต่าแล้วก็มีอะไรอีกนะ
แล้วก็
นกยุงนะ
แล้วก็มีแพะ
ครับมีเยอะเลยนะนะครับ นี่บรรยากาศที่คาเฟ่นะครับเครื่องบินเนาะสกลนครนะบรรยากาศ
ก็มี อีกัวน่า ก็มีอีกัวน่า
ยังไงท่านไหนที่นะครับ มีโอกาสได้มาเนาะที่ภาคอีสานเนาะที่จังหวัดสกลนครนะครับใกล้ๆบึงกาฬแล้วเนาะนะครับก็แวะมาได้เลยเนาะนะครับ มาให้อาหารสัตว์นะครับไม่ต้องไปที่ขอนแก่นหรือว่าโคราชเนาะนะครับ ที่จังหวัดจะใกล้เคียงเราสกลนครนครพนมนะครับนี่ก็มีนะนะครับหนองคายนะครับ อุดรเนี่ยก็มี นะครับที่ให้อาหารสัตว์เนาะแล้วก็มีคาเฟ่นะครับกาแฟร้านอร่อยเนาะอย่างคาเฟ่ เครื่องบินเนาะคาเฟ่เครื่องบินนี่ก็ถือว่าสุดยอดอร่อยเนาะนะครับ ค่าเข้ามีหนึ่งร้อยกับสองร้อยเนาะก็ได้ น้ำหนึ่งแก้วแล้วก็ได้ซูชินะเจ็ดชิ้นนะครับหรือไม่ก็เค้กนะแล้วแต่เราเราจะเลือกเนาะ <coughs> เนี่ยนะ นะครับนะดูบรรยากาศ
จอดจอดจอด
ช้าๆก่อนนะ นะครับ คาเฟ่เครื่องบินนะครับสว่างแดนดินนะครับบรรยากาศเนาะอยู่บนทุ่งนาเลยนะ นะครับ เด็กๆชอบมากนะครับเด็กๆชอบมากเลยเนาะนะครับ ยังไงท่านไหนที่ ยัง มีโอกาสหรือว่าอยากมาเที่ยวก็แวะมาได้เลยนะ นะครับ ที่คาเฟ่เครื่องบินนะสว่างแดนดินสกลนครเรา นะครับยังไงฝาก ช่องบ่าวยุทธไว้ด้วยนะนะครับกด subscribe เยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้เนาะนะครับ อ่ะหน้าต่างมาขึ้นแล้วไป
ไปการไปต่อ
อืมไปต่อแล้วครับฝนจะตกแล้วไปครับ
ไปเลยซิ่งสองรอบ ไม่ไป ไปไปแล้ว
โอเคนะครับ ดูบรรยากาศนะในบ่าวยุทธจะถ่ายบรรยากาศให้ดูรอบๆนะนะครับ ก็ถือว่าสวยนะนะครับ ท่านไหนที่ใกล้ๆนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลก็มาได้เลยเนาะนะครับมาทานข้าวนะครับทานกาแฟ มาพักผ่อนนะครับพาลูกพาครอบครัวมาเที่ยวเนาะ นะครับ อย่างบ่าวยุทธนะครับก็จาก เซกาบึงหลงเนาะมานี่ก็มาไม่ถึงร้อยกิโลเนาะ นะครับประมาณนี้นะเราก็ได้บรรยากาศพาลูกๆมาเที่ยวนะครับพักผ่อนเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งเนาะ นะครับบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นต้นไผ่เนาะ ครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงเนาะนะครับ แล้วก็น่ามาเที่ยวด้วยนะ เพราะว่า ไปกลับได้นะนะครับแต่ถ้าเราอยากจะไปขอนแก่นอย่างนี้มันก็ค่ำเนาะไปกลับก็ดึกเนาะนะครับ บางคนก็ไปเที่ยวห้างเยอะแล้วก็อยากมาเที่ยวแบบธรรมชาติแบบโคกหนองนาเนาะนะครับ บรรยากาศผมว่าก็ก็น่าเที่ยวนะน่ามานะ นะครับคาเฟ่เครื่องบินนะครับบรรยากาศเนาะ นะครับเนี่ยอย่างนี้ครับผม แล้วก็มา สองสามครั้งแล้วล่ะนะ เดือนหนึ่งก็มาครั้งหนึ่งพอได้พาลูกมาเล่นเนาะ อ่ายังไงก็นะครับ ฝาก ติดตามนะกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวยุทธด้วยนะครับได้ออกมาถ่าย นะครับบรรยากาศโคกหนองนาวิถีพื้นบ้านวิถีชีวิตวิถีธรรมชาตินะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะนะครับ อ่ะโอเคนะฮะฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันเนาะนะครับกับช่องบ่าวยุทธนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะครับอ่าโอเคครับสวัสดีนะครับ